ไม่เป็นไรพูดยังไงได้บ้างเป็นภาษาอังกฤษ เมื่อฝรั่งเดินมาเหยียบเท้าคุณนะคะ จนเท้าคุณเจ็บปวดมาก แต่เขาพูดคำว่า sorry I didn't mean it ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ คุณสามารถตอบกลับไปว่า ประโยคที่หนึ่งค่ะ no problem no problem คำว่า problem นะคะ ไม่ใช่ problem แต่คือ problem อเอออเออสระแบบนี้นะคะ คาราโอเกะของมัน problem no problem no problem อ่ะได้แล้วนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ ในสถานการณ์เดียวกันนะคะ คุณสามารถพูดได้ว่า no worries no worries worries เติม s ด้วยนะคะ no worries no worries no worries อ่าแบบนี้นะ สำนวนนี้ไม่ใช่ no worry อ่าแต่เป็น no worries no worries แบบนี้ค่ะ โอเค พอได้แล้วนะ สองประโยคนี้นะคะ ประโยคที่ สาม สถานการณ์คือ เวลาที่คุณนะคะกำลังที่เคลื่อนตัวเข้าไปนะคะ เข้า บี ที เอส ใช่ไหมคะ แล้วก็มีฝรั่งตัวใหญ่มากเลยค่ะ ชนคุณค่ะ กระเด็นออกนอก บี ที เอส แล้วเขาก็ตะโกนมาบอกว่า sorry I didn't mean it ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ คุณสามารถพูดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะว่า that's alright that's alright คำว่า that's นะคะ มีเสียง s ไปเชื่อมกับ all เป็น that's alright that's alright อ่า ไหนลองพูดสิคะ that's alright อ่า ตรงคำว่า right นะคะ อย่าลืมเสียง r ด้วย ไม่ใช่ that's alright นะคะ คือ โอ้ มันเป็นแสงทั้งหมดเลย <laughs> that's alright นะคะ เสียง r โอเค พอได้แล้วนะคะ ได้ยัง ได้แล้วนะคะ พอมีอีกประโยคนึงนะคะ ให้คุณใช้ค่ะ ง่ายกว่า that's alright ค่ะ คือฝรั่งชนเหมือนเดิมนะคะ อ่าเราเขาบอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจ คุณพูดว่า that's okay that's okay that is okay อ่า พูดแบบฝรั่งคือ that's มีเสียง ไปเชื่อมกับ okay เป็น that's okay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  อ้าว ทบทวนกันหน่อยนะคะ วันนี้ สี่ ประโยคนะคะ ที่ให้คุณพูดคำว่าไม่เป็นไร เป็นภาษาอังกฤษ สี่ ประโยคนี้ใช้ได้เลย ใช้ได้จริงนะคะ อ่า โอเค พูดตามพลอยนะคะ จะได้จำได้ อ่า ทบทวนไปด้วยค่ะ no problem no problem no worries no worries that's alright that's alright that's okay that's okay ถ้าตอนนี้คุณใช้เป็นแล้วนะคะ ช่วยพิมพ์คำว่าโอเคมาหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ จะได้รู้ว่าคุณเข้าใจแล้ว แล้วพลอยจะได้หาคำอื่นๆนะคะมาให้คุณเรียนรู้อีก ถ้าอยากรู้คำว่าอะไร พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วพบกันในคอนเทนต์ต่อไป สวัสดีค่ะ Have a good day. Bye. นี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามเท่าแกล และพบกันในคอนเทนต์ต่อไป สวัสดีค่ะอุ้ยแม่